งแค่สี่ถ้วยเองเนี่ย
เอาก็จะกินไง
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7
โอ้ย7ถ้วยมึงกินยังไงหมดวะโอ้ย
อะไรนะ คนจีนก็พูดว่าอะไรนะ
เสียมิงกีกินฟรีไม่ต้องจ่ายกูว่าสงสัยกูต้องจ่าย มาลุยสวัสดีครับพบกับพวกเราฮานะมาเดอร์ผมชัยครับหิวข้าวและช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีโควิดก็โควิดเดี๋ยวไปหาคนพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไป
เออ ว่าไง
อเล็กพี่หิวข้าวไปเลี้ยงข้าวพี่หน่อยได้ไหมไม่มีตังค์เลยช่วงเนี้ย
อ้าวอเล็กไม่มีตังค์ตังค์ที่มีเดือนเท่าไหร่
โอ้เงินเดือนยังไม่ออกไปเลยนะงั้นพี่ไปหาคนเลี้ยงก่อน
โอเค
พี่พรครับ
ครับ
ไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหน่อยดิไม่มีตังค์
โอ้ยก็มีน้ำพริกเนี่ยกินน้ำพริกด้วยกันเนี่ย
โอ้ยกินแต่น้ำพริกทุกวันเนาะ
โอ้ยเราไม่มีตังค์เราก็ต้องกินแหละพ่อใหญ่เอ้ย
ครับ ทั้งหมาทั้งแมวยังได้กินเนื้ออยู่กูมีปัญญาว่าจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน กิน
เอามานั่งจมหยัง
โอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยว หิวข้าวอยู่แต่ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวบ่มีเงิน
อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ไปกินเนาะ
เงินเดือนยังบ่ออกเบิ่งหมาก็ยังได้กินเนื้ออยู่
โอ้ยก็คือบ่กิน
ไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหน่อยติ
พูดน่ะสิกินหลายปานใด
เออถ้ากูกินได้หลายต้องจ่ายนะ
เออสิกินหลายปานใด
ถ้ากินได้หลายเดี๋ยวกูจะยืมเงินมึงจ่ายเองก็ได้
ว้า
<laughs> สิ้นเดือนกูยังจะคืนให้โอเคบ่
เอาเลยจ้ะน่ะ
เออไปหิวแล้ว
พูดน่ะ ตั้งแต่เฮ็ดงานมานี่ยังบ่ทันได้กินของฟรีนำเราจักเทื่อเด้ออันเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าคันเฮากินหลายเพิ่นสิเลี้ยงเนาะแต่ประเด็นคือสรุปแล้วเฮาสิเสียหรือสิได้นี่แหละเพราะว่าสิยืมเงินเฮาจ่าย <laughs> ไปลุยลุยลุย มาถึงแล้วค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราจะบุกคนจ่ายตังค์นะคะวันนี้จัดไปเยอะๆเลยแล้วก็เน้นๆเลยเนาะคิดว่าจะกินได้กี่ชาม
อ๋อบ่ต้องห่วงบ่ว่าหิวแห้งจังได๋มื้อนี้ก็ฟรีคือเก่า
แหมขิงเยอะอีกแล้วตามมาค่ะมาดู
ไป
เดินตลาด ในจักรยาน
ทางร้านมีเป็นน้ำตกอย่างเดียวนะคะ ค่ะลูกค้าจะกดสั่งเครื่องก็ได้สั่งผ่านพนักงานก็ได้ค่ะ ลูกค้าจะกดสั่งในเครื่องหรือจะว่าสั่งผ่านพนักงานคะ
พนักงานนี่ก็ได้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวทางร้านมีก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ มีข้าวซอย มีน้ำเงี้ยว มีอาหารพื้นเมืองนะคะ ทางร้านมีเป็นน้ำตกอย่างเดียวนะคะ มีหมูมีเนื้อนะคะ
พี่สั่งอะไร
ผมเส้นหมี่
ธรรมดาพิเศษคะ
ธรรมดาน้ำตกเนื้อหมักกับลูกชิ้นก็ได้2แล้วก็ธรรมดาเส้นหมี่หมูหมก
ข้าว
น้ำตกก็ได้
เป็นหมี่ขาวเนื้อลูกชิ้นสองนะคะ แล้วก็หมี่ขาวหมูลูกชิ้น
หมูลูกชิ้น 2โอเคครับ4ถ้วย เอา
เราขอจิ้มได้ไหม
ได้
เราไม่อยากให้คู่ต่อสู้รู้ว่าเราสั่งกี่ถ้วย เราก็จะขอจิ้ม เดี๋ยวมาดูกันว่าของเราจะมากี่ถ้วยแล้วเราจะกินหมดไหม ดูค่ะว่าจะจิ้มกี่ถ้วยนะ วันนี้นะ เราสั่งบะหมี่หนึ่ง หมี่ขาวหนึ่งสองเส้นเล็กเส้นเล็กหนึ่ง
เพราะว่าตั้ง4ถ้วย
อันนี้ผ่านไป
ถ้าเกิดไม่อิ่มเดี๋ยวก็สั่งใหม่
ลืมสั่งน้ำ
พี่ชายคิดว่าตัวเองจะชนะไหมวันนี้
ชนะแน่นอนเพราะว่า
ยังไม่หมายเหตุแห้ง
เขาเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชายกระเพาะมันไม่เหมือนกันนะ กินฟรีไม่ต้องจ่ายแล้วภาษาจีนเขาบอกว่าเจี๊ยหมิงจีกินฟรีไม่ต้องจ่ายว่าเจี๊ยหมิงจี
มันไม่ต้องหมายเหตุก็ได้นี่นะ
พร้อมลุยไหมพี่ชัย
พร้อม เดี๋ยวรอของคนจ่ายตังก่อนว่า
แน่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 มั่นใจมั่นใจ
มันจะมีกี่ถ้วย อย่างนี้4ถ้วยเองเนี่ย
เอาก็จะกินไง
โอ้โห
สั่งมาเยอะแต่ว่าดูว่าจะกินหมดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อ๋อ โอเค
อยากกินของฟรีอ่ะ
โอ้โห
1 2 3 4เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7
โอ้ย7ถ้วยมึงกินยังไงหมดวะโอ้ย
เมื่อกี้ อะไรนะ คนจีนเขาพูดว่าอะไรนะ
เจี๊ยมิงจีกินฟรีไม่ต้องจ่ายกูว่าสงสัยกูต้องจ่าย อันนี้ภาษาจีนเขาก็นับหนึ่งนะเจ๊กหนอซาสีงูลักชิก โอ้โห7ถ้วยเลยเหรอเนี่ย
ป่วยป่วยเจ้าไม่มานะ
ป่วยก็คือ8เก๋าก็คือ9จับก็คือ10
ขาดป่วยเก๋าจับ
มาลุย
รวม โอ้ กินอย่าเหลือน้ำเลยนะลูกพี่
เฮ้ยไม่เกี่ยวกัน บ้าบอหรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้ บักพริกขี้หนูหรือพริกหยวก เล็กพริกขี้หนูหรือเปล่า
ยั่วมากเลยอยากกินแบบ อันนั้นมายังไม่เท่าไหร่เนาะแต่อันนี้มาแบบน้ำลายปุ๊อ่ะ
ปุ๊แล้วก่อปุ๊แล้วก่อ ปุ๊แล้วก่อ
โอ้โหเส้นเล็กเส้นเล็กแห้ง
ปุ๊แล้วก่อ
เส้นเล็กแห้งยั่วๆจ้า ว้าว
ว้าว เป็นช่อเด้อคนเดี๋ยวก็รู้
โอ้อันนี้เหมือนแบบอันนี้เลยโอ้เกะกะมากเลยถ้วย
โอ้ยดูครับ ทุกคน
ดูจัดหนักจัดเต็ม
โอ้ยดูครับ ดู นี่ไป อันนี้ก็ชิวๆครับ อีก4ถ้วย
แซ่บป่ะ
ได้อยู่
โอ้ อันนี้แบบเกลี้ยงถ้วยเลยนะ
ดูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวอะไรวะเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือ ไปเลย เดี๋ยวมาอีก5ถ้วยอันนี้7ใช่ไหมอันนั้น5บวกกับ4 5กับ4เป็นเท่าไหร่ครับ9โอ้โหอันนั้น7เอาไว้ก่อนที่ละคำก็พอ น้องครับสั่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่มนะครับ เอา เส้นหมี่แห้ง อีก
มีขาแห้งนะคะ
ครับผมหมี่ขาวแห้ง
ธรรมดานะ
ธรรมดาครับ5ถ้วย
รวมหมูรวมเนื้อค่ะ
เอาหมูรวมกับเนื้อ ผสมกันเลย เดี๋ยวนี้ผมก็จะมา เก็บตกเล็กๆน้อยๆชิวๆ เมื่อนี้จังได้ก็กินฟรีอยู่แล้วเจ๊มิงกีกินฟรีไม่ต้องจ่าย
เรียนฟรี <laughs> เกลี้ยงถ้วยนะ ลูกชิ้นเอาไว้ก่อน
ผู้ใดเห็นนี่ก็สิบอกว่าอุ๊ยคือกินสุดลวดแต่อยู่ว่าเด้อ นิ่มๆครับ เก่งมากเลย
หมูอร่อยจริง
เก่งมาก สั่งแคบหมูไม่เกี่ยวผมนะผมมากินก๋วยเตี๋ยวนะ ใครได้ถ้วยเยอะคนนั้นชนะนะมาแล้วครับ
ขอบคุณมากนะครับ ไหลมาเหมือนเรือเลยมา
ถ้วยละคำ
สมกับอยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะ ฮะ ผักปะ
ลืมไป บางหันนี่รอบแรกสั่งมาอัน
กินผัก
มันต้องรออันนี้เนาะมันก็เลยเย็นแต่อันนี้ใส่เข้าไปฮ้อนน้ำตาไหลเลยบาดนี้ <laughs>
ลวกปาก
ผัก นิดหน่อยไม่เป็นไร
อืม
ไม่ไหวอย่าฝืนนะเขาบอกนะ
แคบหมูมันรวมเลยนะ เอาใส่ก่อน
ปิดแล้ว
แล้วก็ช้าแล้วนะ เส้นเล็กนี่อย่างเหนียวนุ่มมากเลย นุ่มมากเลย
อ้าวอันนี้แค่7ถ้วยเท่านั้นบ่เอาแค่7ถ้วยก็พอแล้วบ่นี่เบิ่งส่งแล้ว
บ่ไหวแล้ว
หนอส กายสี่หมูราชิกป่วยเก๋าเจ๊มิงกีกินฟรีไม่ต้องจ่าย
คือบอกเลยสู้ไม่ได้ อย่าเรียกว่ากินเลยนะ อันนี้เรียกว่ายัดยัดไม่รู้ยัดลงไปไหนเนี่ยดูเห็นของฟรีไม่ได้ คลิปหน้านี่ต้องแบบไปหาอะไรที่เขากินไม่กิน เพราะว่าอันเนี้ยก๋วยเตี๋ยวมันแบบถ้วยเล็กไปเนาะแล้วเป็นผู้หญิงไงต้องกินแบบรักนวลสงวนตัวหมายถึงว่ารักหุ่นรักสวยอะไรเงี้ย
ได้สิ
เนี่ย เดี๋ยวรอมาดูตอนเช็คบิล เอาอีกบอล
พอแล้วแค่นี้ก็รู้ว่าชนะแล้ว
ชนะแค่3นี่นะ เขาบอกว่าที่ยอมบอกว่ายอมนั้นรู้แล้วว่าคู่ต่อสู้อ่ะคือจุกแล้วไงเต็มพิกัดแต่เราอ่ะยังต่อได้อีกอันนี้แค่อ่อยเฉย เช็คบิลด้วยค่ะอันนี้แค่เท่าไหร่455 บาทชิว วันนี้นะคะเรายอมแพ้ก็ได้วันหน้าเจอแน่นอนสิ่งที่เราถนัดตังก่อนค่ะ
ไม่แพ้ ได้สิ อันนี้หนุ่มถ้วยด้วยได้สิ
โอเคค่ะทุกคนอันนี้เราก็เป็นผู้แพ้ก็จ่ายตังไป455 บาทไปรอดูว่าคลิปหน้าเราจะให้เขาเป็นเจ้ามือยังไงก็ฝากผลงานด้วยค่ะช่องฮานะมาเดอร์เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายติดตามด้วยนะครับฮานะมาเดอร์